และตอนนี้นะครับเราก็ได้เอาชีวิตรอดในเกม เก้าสิบเก้า คืนนะครับ จนมาถึงวันที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้วนะครับทุกคน เออ เป็นยังไงกันบ้างครับ บอกเลยอยู่กันแบบยาวๆนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำวิธีการเอาชีวิตรอดให้อยู่ได้นานๆก็แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวเกมหน่อยละกันทุกคนนะครับ หลังจากที่เราอยู่กันมา สามพัน วันนะครับ นี่ โอ้โห ชนเผ่าแม่งเยอะมากทุกคนกลับมาเยอะอีกแล้วนะครับ เพราะ เพราะว่าคลิปล่าสุดเราเพิ่งจะเคลียร์ไปนะครับ อ่ะ ดูดิ เยอะไม่เยอะอ่ะคนดูนะครับ แล้วมันเยอะแบบนี้มันทำให้เกมเราแหลกด้วยนะครับ ดูดิ นี่ฮะ นี่อีกมุมหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ากองนี้จะเป็นกองที่สามหรือเปล่านะครับ อ่ะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกองที่สี่นะฮะทุกคน เฮ้ย แล้วมันเข้ามาได้ว่า เฮ้ย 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 เข้ามาทำไมพี่ชาย โอ้โห แล้วมันตีแรงด้วยนะครับ เรียบร้อย ตีแล้วเจ็บ ตีแล้วเจ็บ เรามีปืนอยู่นี่หว่า <laughs> ชักปืนยิงมันเลยพี่ชาย เออ นี่ครับ แล้วก็ดาบน้ำแข็งนะครับ เมื่อเราฟันมันจะทำให้ติดสถานะ อ่า แช่แข็งนะครับ หรือว่าติดสถานะหนืดนั่นเองทุกคน ทำให้ศัตรูเราเดินช้าขึ้นนะครับ อืม อ่ะ เฮ้ย ยังเหลืออีกสองตัวว่า เฮ้ย รอดได้ไงพวกเองอะ เอาออกไปลูกตุ้มอะ อย่าเอามาใกล้หน้าฉันนะครับ คือแบบว่าแม่งทุบแรงมาก ต้องบอกเลยขนาดใส่เกราะแดงนะทุกคน เกราะแดงกับเกราะเอเลี่ยนรู้สึกว่าจะเป็นเกราะที่ดีที่สุดนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกราะไหนมันดีกว่ากันนะครับ ใครรู้บอกด้วยแล้วกันนะครับ จะสำหรับข้อมูลตรงนี้นะ อ่ะ นี่ครับดูดิ เยอะไม่เยอะอ่ะทุกคน เป็นไง โคตรสุด นี่ครับ แล้วตรงนี้อีกมุมหนึ่ง โอ้โห เรียบร้อยฮะ มันเยอะมากทุกคนนะครับ และตอนนี้นะ เราได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ เราตั้งเป้าไว้ที่ สามพัน วันทุกคนนะฮะ มันอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม วันนะครับ พอละวันนี้เกมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์พวกชนเผ่าให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเทคนิคการเอาตัวรอดในเกม เก้าสิบเก้า คืนแล้วกันนะครับ ด้วยประสบการณ์ สามพัน วัน <laughs> อ่ะ เนี่ยมันกระโดดเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้คือแบบเหมือนทางผู้พัฒนาเขาปรับให้ไอ้พวกชนเผ่าพวกนี้นะครับ ฉลาดขึ้น สามารถกระโดดข้ามกำแพงได้แล้วนะครับ ด้วยการต่อหัวนั่นเอง ถ้าเขากระโดดแค่คนเดียวเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะผ่านกำแพงเราเข้ามาได้ทุกคน อ่ะ ก่อนที่เราจะออกไปตะลุยนะครับ ก็จัดการไอ้พวกตัวยิงไกลก่อนนะครับ ตอนนี้สูตรเดิมเลยทุกคนนะครับ อ่ะเห็นอะไรไหมเห็นทางขวามือเราไหมไอ้เจ้าตัวนั้นกำลังพยายามที่จะโดดเข้ากำแพงเรานะครับแต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้ไงคนดูเพราะว่าอะไรมันมีแค่ตัวเดียวนะครับมันไม่สามารถต่อหัวกันขึ้นมาได้นะครับเพราะแบบนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับยังไงก็เข้ามาไม่ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยกเว้นซะจากว่าเราจะไปตั้งอ่ากำแพงไททันเนี่ย ต่ำกว่าระดับพื้นดินนะครับสังเกตไหม อืมเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะครับว่าเฮ้ยการตั้งกำแพงต่ำกว่าระดับพื้นดินเนี่ยแล้วทำให้พวกชนเผ่าพวกนี้กระโดดเข้ามาได้เนี่ยมันคือยังไงนะครับเออ นี่ครับจากตามรูปนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับพี่จะวางกำแพงเนี่ยเอาไว้ข้างบนเห็นไหมเพื่อนๆเห็นขีดสีเหลืองไหมครับถ้าเพื่อนๆวางกำแพงไว้ตรงขีดสีเหลืองเนี่ยมันจะทำให้กำแพงเราเนี่ยต่ำกว่าระดับพื้นข้างบนเห็นไหมครับมันจะทำให้พวกชนเผ่าเนี่ยสามารถกระโดดเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องต่อหัวนั่นเองทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งกำแพงเนี่ยให้ดูพื้นที่ต่างระดับให้ดีๆนะครับมาเดี๋ยวเราไปจัดการพวกชนเผ่ากันต่อนะครับทุกคน เอาละครับและตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองของกันหน่อยละกันทุกคนนะครับนี่คือปืนลูกซองที่อยู่ในมือพี่นะฮะอ่ะ เฮ้ย ไม่วันฮิตหรอ โอ้โหปืนลูกซองไม่สามารถยิง one hit พวกชนเผ่าได้ทุกคน นี่ขนาดยิงหัวยิงตัวด้วยนะครับอ่ะอันนี้ยิงตัวนะครับ ดูดิไม่ one hit ทุกคนมันเหลืออยู่กระติดหนึ่งนะครับ โอ้โหแล้วปืนปืนปืนกระบอกนี้นะครับใช้น็อตยี่สิบอัน ในการผลิตลูกกระสุนนะครับแล้วลูกกระสุนที่ได้เนี่ยได้มาแค่หกนัดเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะผลิตลูกกระสุนปืนนี้นะครับคิดดูให้ดีๆนะเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากถ้าของในฐานเราเนี่ยยังไม่ฟูเนี่ยอย่าหาผลิตกระสุนปืนลูกซองนะครับไม่งั้นจะโดนเพื่อนในทีมเนี่ยว่าเอาได้นะครับอืม ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆทุกคน อ่ะรู้สึกว่า จะเสร็จแล้วนะสำหรับกองนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายป่ะ โอเคยิงไป โอเคกองแรกเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราทำการเก็บศพแล้วก็ นำมันไปเผานะครับเพื่อลดการแหลกแล้วก็ ไปจัดการกองที่สองกันต่อนะครับดูดูดูกองนู้นดิ <laughs> โอ้แม่งโคตรเยอะนะครับไปไปจัดการกองต่อไปกันดีกว่าทุกคน โอเคก็เลือกเหมือนเดิมทุกคนเป้าหมายแรกของเราคือไอ้ตัวยิงไกลนะครับจัดการไอ้ตัวยิงไกลก่อน เพราะว่าถ้าเราเข้าประชิดตัวเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวยิงไกลจะเป็นปัญหานะครับมันจะเข้ามาแบบว่า ยิงเราจากระยะไกลได้มันจะทำให้จังหวะเกมของเราเนี่ยติดขัดได้คนดูนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกตัวที่มันยิงไกลก่อนนะครับนี่ไอ้ตัวนี้เป็นเป้าหมายแรกเลยนะครับแล้วก็เป้าหมายต่อไปคือไอ้พวกลูกตุ้มนะครับบอกเลยว่าชิวๆนะครับไอ้พวกนี้อ่อนดอยไปเลยนะฮะเมื่อเทียบกับไอ้ตัวยิงไกลเนาะ มาฮะ แต่ว่ามันตีแรงนะระวังด้วยนะทุกคน อ่าเดี๋ยวลากให้ดูเลยนะครับนี่ตีแบบนี้เลยนะครับ อ่าลากมันก่อนนะครับลากมันก่อนแล้วก็วิ่งวนแบบนี้ทุกคนนี่ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับในการ เอาตัวรอดนะครับเมื่อเราเจอกับพวกชนเผ่านะครับให้เราวิ่งเป็นวงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆตีแบบนี้นะครับเออการตีแบบนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าเป็นอาชีพนักเลงนะครับมันน่าจะตุยภายในสามทีได้นะตีไม่ถึงประมาณสามทีนะครับสามทีหรือสี่ทีก็น่าจะ หมดกองแล้วนะครับแต่ว่าอาชีพที่พี่เล่นเนี่ยมันเป็นอาชีพคนตัดไม้ไงมันก็เลยตีเบานะครับเอออ่ะ จบแล้วทุกคนนะครับกองที่สองอ่ะเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราทำการเก็บซากศพเอามันไปเผานะครับเพื่อลดการแหลกแล้วก็ ไปลุยกองที่สามกันต่อนะครับจังหวะนี้ มาครับกองที่สามเหมือนเดิมทุกคนนะครับสูตรเดิมเลยเออเล็งให้ดีนะครับเอาไอ้ตัวหน้าไม้มาก่อนทุกคน มายิงไปเฮ้ยไอ้นี้เรายิงไกลพอสมควรนะครับมันเลยมองไม่เห็นเรานะทุกคน อยู่ในระยะนะครับแล้วก็ปิ้ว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  <laughs> มันใช่เสียงปืนเหรอวะคือจริงๆปืนเลเซอร์มันน่าจะเป็นเสียงแบบนี้นะปิ้ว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  <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกสองตัวป่ะ น่าจะเหลืออีกสองตัวนะทุกคน โอเคครับยิงไปยิงไปเออเคลียร์ไปเคลียร์ไปนี่ฮะ ตัวสุดท้าย ยิงตัวนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเข้าปะทะเลยนะครับ นี่ฮะยิงไปยิงไปยิงไปเออจบสวย โอเคครับเข้าปะทะเลยคนดูมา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 พวกเองไม่รอดแน่นะครับไม่มีตัวหน้าไม้คอยดักคอยช่วยนะครับก็ ไก่ดีๆนี่แหละนะฮะไอ้พวกนี้ถึงจะถือลูกตุ้มแล้วตีแรงมากก็เถอะนะฮะแต่ถ้าเราวิ่งแบบนี้เนี่ย อุ๊ยเฮ้ยทำไมรอบนี้โดนบ่อยจังวะ เออ เฮ้ย เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะทุกคน เออนี่ฮะแบบนี้เลยนี่ โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเหลือสามตัวเหลือสามตัว โดนไปดิอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปคลิกโดนศพนะครับมันไปคลิกโดนหืมซากศพชนเผ่า หืมเสียจังหวะในการตีทุกคนอ่ะ ยิงไปทุกคนมาได้ยังไงวะเนี่ยไอตัวนี้ ปิ้ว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  <laughs> อ่ะ โอเค จบสวยนะครับกองที่สี่เดี๋ยวเราไปกองที่ห้ากันนะครับ มาทุกคนตอนนี้ก็ เคลียร์กองที่ห้านะครับเดี๋ยวเราใช้ปืนไรเฟิลในการช่วยเคลียร์ด้วยแล้วกัน ใช้ปืน อ่าไรเฟิลยิงโป้งเห็นไหมเกือบครึ่งหลอดทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องต้องยังไงดี เล็งดีๆนะครับ โป้งเฮ้ยโอ้ไปโดนตัวลูกตุ้มนะครับแบบนี้ไม่ดีไม่ดีคือเป้าหมายของเราคือตัวหน้าไม้ไงคนดู นี่ฮะเฮ้ย มัน drop ลูกกระสุนปืนไรเฟิลด้วยว่ะ นานๆจะเห็น drop ทีนึงนะครับเกมแม่งโคตรขี้งกบอกเลย <coughs> ใช้ลูกกระสุนเป็นร้อยนะครับ เออ ต้องบอกว่ายังไงดี ใช้ลูกกระสุนเป็นล้านนะครับ drop หลักหน่วย <laughs> เออ ถ้าไม่มีปืนเอเลี่ยนนะบอกเลยอยู่ยากเล่นยากมากๆนะครับเกมนี้ อ่ะ เก็บมาก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ใช้กระสุนเป็นล้านนะครับ แต่กระสุนที่ drop จากพวกชนเผ่านะครับ หรือว่าที่ craft ได้นะครับ มันมีแค่หลักสิบหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเปรียบเทียบให้เห็นแบบว่า คือให้รู้ไปเลยว่าเฮ้ยเกมมึงขี้งกอ่ะ เออ drop ยากอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากประสบการณ์เลยนะฮะ สามพัน วัน เออ อ่ะ นี่ฮะ เห็นไหม ง่ายๆทุกคน ไม่คณามือพี่หรอกไอ้น้อง อื้อหือ ยังไงก็รอดนะครับ รู้สึกว่ากองข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นกองสุดท้ายแล้วนะทุกคน อ่ะ สองตัวสุดท้ายครับ เอ้ย โอ้โห มันไปคลิกโดนซากนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากการกองที่ห้าเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เก็บไอ้พวกนี้เอาไปย่อยทิ้งให้หมด เพื่อลดอัตราการกระตุกของตัวเกมนะครับ เราจะได้ไม่หลุดด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ เคลียร์ไอ้พวกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะ เออ เผลอๆคนเล่นไปเนี่ย สามพัน สี่พัน วันแล้วนะครับ ซากไอ้พวกนี้เยอะเกินนะครับ มันทำให้เกมเราแหลกเรากระตุกนะครับ อยู่ๆก็หลุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้ามันหลุดไปแล้วเนี่ย ในจังหวะที่เราเล่นไปหลายวันเนี่ย ผ่านไปหลายหลายวันนะครับ มันไม่สามารถจอยกลับเข้ามาได้นะเว้ย คนดู มาครับ หลังจากที่เราเอาศพไปเผาหมดแล้วนะครับ เผาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ นี่กองที่หกทุกคน ไม่มีตัวยิงไกลนะครับ บอกเลยหวานเจี๊ยบกองนี้หวานหมู แต่แม่งเยอะว่ะ อุ้ย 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 แม่งโดนทีเดียวเองทุกคน เกือบตุย <laughs> พลาดไม่ได้เลยนะ กองนี้ โอ้โห ประมาทไปทีเดียวเองนะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย กูจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากมันเข้ามา ลากมันมาเข้ามาที่ลวดหนามนะครับ ใช้ลวดหนาม ใช้ ใช้ลวดหนามไม่เป็นประโยชน์ ใช้ลวดหนามไม่เป็นประโยชน์ ขออีกที ขออีกที มานี่ มานี่ เรามีลวดหนามอยู่ทุกคน โอ้ย ลวดหนามระเบิด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง ใช้ปืนยิงแล้วกันนะครับ ไม่เสี่ยง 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 โอ้โห จะตุยนะครับ เราพลาด แต่ว่ามันเยอะจริงอ่ะ คือแบบโดนที่แบบตุ๊บตับตุ๊บตับอ่ะ พอดู มันไม่ได้โดนแบบตุ๊บตับตุ๊บตับนะ มันโดนแบบตุ๊บเดียวนะ เพราะว่าเราลากมาเยอะ เวลามันตีเนี่ย มันตีพร้อมกันแบบ ตีทีเดียวไง แบบตับเข้ามานะครับ โอ้โห damage ออกมาเป็นก้อนเดียวนะครับ เกือบตุย ค่อยๆเคลียร์ก่อน ค่อยๆเคลียร์ก่อน โอ้โห ปืนไรเฟิลก็ใส่กระสุนได้ทีละนัดนะครับ มันขัดใจตรงนี้แหละทุกคน มันไม่เหมือนไรเฟิลในเดสเรียวนะครับ ที่แบบว่ายิงออกทีละนัดนะครับ แต่ว่ามันบรรจุกระสุนได้ถึงหกนัด หรือว่าห้านัดเลยนะฮะ เออ แต่ไอ้ที่แม่งก็บรรจุได้แค่ทีละนัดไง มา โอเค สวย โอ้โห เกือบตุยนะครับจังหวะนี้ อืม แต่ว่ามันเยอะจริงๆแหละกองนี้นะครับ ยอมรับเลยนะครับ โอ้ ถ้าตุยมาเรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ไป ไม่รู้ว่าเราเปิดเครื่องเกิดใหม่หรือเปล่านะ ถ้าเปิดก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าไม่เปิดนี่เรียบร้อยเลยนะครับ จบเกม game over นะครับ อ่ะ เคลียร์เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วของออกมาเยอะมากนะครับ มันเป็นสร้อยคอทุกคน นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกองสุดท้ายกันดีกว่าทุกคนนะครับ ลุย โอเคครับ นี่ก็คือกองสุดท้ายแล้วนะทุกคน ตัวยิงไกลคือแบบแม่งเยอะมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรายิงปืนเอเลี่ยนไปก่อนนะครับ เอาปืน นี่เลยไรเฟิลเล็งแล้วก็ที่เหลือนะครับ จัดการด้วยปืนเอเลี่ยนแบบนี้ทุกคน มันจะได้แบบว่า กำจัดไอ้พวกชนเผ่าได้ไวๆหน่อยนะครับ จากการที่แบบว่าเฮ้ย เรายิงไรเฟิลไปหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ใส่ลูกกระสุน แล้วก็สลับมาเป็นปืนเอเลี่ยนนะครับ แล้วก็ยิงไปแบบนี้ทุกคน นี่ไง เป็นไง ตึงปะ โคตรตึงนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองลูกกระสุนไรเฟิลด้วยนะครับ อืม มา เล็งดีๆทุกคน ปิ้ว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 เฮ้ย แม่งมาสามตัวเลยว่ะจังหวะนี้ เฮ้ย เอาตัวเดียวก่อนพี่ชาย เออ มาทีละตัว อย่าเพิ่งลุม มา ตัวสุดท้ายครับ เป้ง เรียบร้อยครับ จบ งานจบแล้วทุกคน เหลือไอ้ตัวนี้อีกประมาณสี่ตัวห้าตัวนะครับ โอเค จบสวยนะครับ สามพัน กว่าคืนของเรานะครับ เสร็จสิ้นภารกิจ นะฮะ ใครอยากเห็นพี่เล่น สี่พัน คืนนะครับ ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นหน่อยแล้วกันทุกคนนะครับ มาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปแนะนำนะครับ วิธีการเอาตัวรอดในเกม เก้าสิบเก้า คืนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยละกันทุกคนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ